พอเราขับรถไถมา สองปีครับเพิ่งรู้ว่ารถไถ มันขับสี่ล้อได้แล้วว่ะ <laughs> ขับขับมาตั้งสองปี ปีที่สองยังหูว่ามันแล่นสี่ล้อได้ <laughs> โอ้ย เอานี่คือผู้บ่ฮู้เนาะพี่น้อง เราซื้อรถมาปีกายปีก่อนนี่ครับบานปีที่สอง เราเพิ่งมาฮู้ว่า มัน ขับโฟขับโฟขับซีนี่คือดึงตัวนี้ขึ้นเราบ่เคยฮู้เลยแล้วว่าเราก็ขับแต่ แต่ล้อเดียวนี่ไอ้ล้อหลังนี่เราว่า ไถไถไถหน้าเราก็ใส่แต่ สองล้อว่าบ่ได้ใส่สี่บ่ได้ขับสี่เทื่อว่าซั่น เพิ่งหัวก็มารู้ว่างปีนี้ว่าซั่นว่า <laughs> อืม
มันพอได้วะ
เอารถไปเลยไปดึงนี่มันมา ไถหน้า
ไม่ยังดึงดึงโอ้เพิ่นไปดึงแต่ว่าเพิ่นก็บ่บอกเจ้าว่า
บ่ฮู้ว่าเออบ่ ขับเองเลยนะรถ
<laughs> เออแต่ว่าคันให้เจ้าไปดึงเจ้าสิขับสองล้ออยู่หั่นล่ะติ
สองร้อย
<laughs>
ไปดึง เออ ไปดึงแล้วเขา
อืม
เขาก็ว่าเขา
มันก็บ่ว่าจัง
บ่แล้วคันแม่นเจ้าขับ
แกมันจะแห้งเขาก็สิว่า
คันแม่นเจ้าขับเองมื้อนั้นเจ้าก็สิฮู้แต่มื้อนั้นแล้ว
บักงามพ่อใหญ่สร้างโหดนะ
โอ้
เออบักกันยันมา
ยันมาหาทิพย์
เฮ้ย กระดาละ
อืม
พ่อใหญ่สร้าง
เออ
เออ นั่นล่ะบักก้อน
รถหาทิพย์
เออพ่อใหญ่ดาว แล้วก็มาเอาอยู่นี่แหละไปดึงของมัน
<laughs>
มันก็บ่ว่าอย่างนี้มันเฮ็ดอยู่บ่จักแต่ว่า
อ่านี่คือบักปั๊มเนี่ยบ่แม่นบ่รุ่นของบักปั๊ม
เอามึงเฮ็ด
อืม
ขึ้นเอาโลดนะมึง
รุ่นของบักใจแล้วหาเขาเศร้าเขาก็อยู่
เออใจเขา วัดจะเขาอันนี้เขาก็ดึงลงไป
เออ
พ่อเจ้าคือบ่ขับจนมันได้เปลี่ยนล้อหลังก่อนเจ้าจัง
ปัญหาอันพวกเขาโดนแล้วเขาว่าแล้ว
<laughs> คูโบต้าเฮ็ดรถไถมาจังได้บ่ได้ขับสี่ อืม
รถคันอยู่บ่แห้งพวกคุณอยู่กันบอกหรอกว่าคือคือตัวกู
อืม
มองมันอยู่หัวควายเลย
อ่ะ นี่แหละครับ ทุกอย่างมันก็ต้องมีการเรียนรู้เนาะ รถไถโอ้คูโบต้าเขาเฮ็ดมา ตัวไม้มันเฮ็ดมาดีเนาะพอเนาะ มันเฮ็ดโตกันทนมาให้นำนี่ เวลาเฮาต่ำเฮาชนมันบ่งอนะ คันรุ่นเก่านั่น
ก็รอหลังหลุมก็รอหน้าซอยอยู่มันวัดแอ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 ดมัน
โอ้เจ้าเป็นคนแปลวผู้แรกเลยอยู่ศูนย์ อยู่ศูนย์เจริญชัยเดชนี่
มันจะตกแต่เดี๋ยวลูก
เอาแล้วบ่ นี่ละตัวมันสิ ตัวมันสิรักน้ำมัน
นี่แล้วมันสิไถหน้าแทนเจ้าสองบักนี่มันสิไถหน้าแทนเจ้านี่
ครับ
ขับรถไถมาสองปีจังหูว่าขับสี่ล้อได้ <laughs>
ก็พอถามนี่แหละ
แนวคนอยู่หน้าเนาะเราก็บ่ได้ไปสูงสิงกับไผคือว่าล่ะ
อ๋อลูกเคย ไอ้ผัวอันสอสอท่ออันเอียงก่อนมันก็มาครับอยู่ มันก็บ่ไหว
<laughs>
เราหูนี่ละ
อืม
พอมวนนั่นบ้านนี้ ลูกเคย อีกอัน ต้องเล่านั่นยายยุ่นนั่น
เขาเจ้าก็
ยายเอฟเลยเราก็มาครับแล้วว่ะ
เขาเจ้าก็มีรถขับคือกันแต่บ่บอกเราบ่บอกเราจักคน
เออ ปีก่อนเบิดทุกคนรถไถนั่น
เออแต่แต่บ่มีผู้ใดบอกเราจักคน <laughs> โอ้ย โอ้ยเนาะ บอสเมิดเมิดนาน <laughs>
เอาใจไม่พูดอยู่
เออ บอยมันขึ้นได้อยู่ โอ้เมิดอีหลีเว้ย <laughs> เอาได้ยู่ดากเว้ย บอลเป็นบักพอดีอยู่ตั้งทึ่ง <laughs> โอ้ ต้นแก่ต้นนี้แข็งเติบตัวนี้ ขนาดแม่โคดีดยังดีดกลับบ่เนี่ย
เศร้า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 มันว่าเอารถไถมันจำ
<laughs> เศร้าๆ
ตามันสิขาดคนไป เศร้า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 
นี่เพิ่นสิบอกจังซี่อยู่
เอาไปอย่างไรจะไปกดเงิน จะกดเงินเล่า
ที่โอนเลยแล้ว <laughs> อ่ะนี่แหละครับคือ อ่าผู้บ่ฮู้กับบ่ฮู้เนาะพี่น้องมันแม่นว่า อ่าทุกอย่างมันสิรู้ไปหมดนะครับ บางคนก็เก่งเป็นบางเรื่องนะครับ ลางคนก็ อ่าเรื่องบางเรื่องก็บ่ได้รู้ไปหมดนะครับก็บ่ได้เก่งนะครับ บ่ว่าไผทุกคนนะครับผม อ่า
มันก็รุ่นเดียวกันก็บักนั่งอยู่หน้ารถเออในของเรียนอยู่นำกัน
อ่าเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ งานถมสระมื้อนี้ครับผม มื้ออื่น ยังบ่ทันรู้ว่าสิไปไสต่อครับเดี๋ยวผมต้องถาม เฒ่าแก่ใหญ่ครับถามพ่อซุยว่ามื้ออื่นไปไสนะครับผม หลังจากเสร็จงานแล้ว ก่อนเข้าบ้านก็ต้องถามกันก่อนครับว่ามื้ออื่นมีงานลงไสเพราะว่าของเฮาบ่ได้อยู่กับแมคโครตลอดนะครับเพราะว่านอนเฮียนไผเฮียนมันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ถ้าผู้ใด อ่าหมานผู้ใดโชคดีก็ ให้ข้าวให้ข้าวกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับ เอฟ ซี หลายคนนะครับที่ทักมาถามผมในคลิปนะครับว่า อ่าพี่เพชร เสียอีหลีบ่ คือบ่เห็นเสี่ยตินลง ก็เสี่ยตินเพิ่นลงในเฟซนะครับเสี่ยตินเพิ่นลงในเฟซ สำหรับเสี่ยเพชรนะครับเพชรพูนทองนะครับผมเพชรโพนทองนะครับ ก็คือพี่เพชร เสียแล้วครับผม พี่เพชรเสียชีวิตนะครับจากอุบัติเหตุ รถแมคโครหนีบนะครับผม อ่าก็ เสียชีวิต เป็นเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ เอ๊บ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้จ่ายเงินเลยหมดแล้วพอเรา เห็นแล้วเคลียร์เงินเลยเห็นว่าแน่นอนเลย อืม
ตัวแก่มันที่ไปซื้อ